ครับวันนี้เราจะมาดูการแก้ปัญหานะครับสำหรับมือถือ Samsung รุ่นใหม่นะครับที่ไม่สามารถเข้าโหมด Recovery เพื่อทำการล้างรหัสได้ มีหลายท่านนะครับที่ทักมาถามว่า มือถือ Samsung เนี่ยติดรหัสล็อกหน้าจอจะเข้าไปสั่งล้างเครื่องในโหมด Recovery แล้วปรากฏว่ากดเข้าไม่ได้นะครับ วิธีการทำยังไง มือถือรุ่นใหม่เนี่ยนะครับต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้ถ้าเราจะกดเข้าโหมด Recovery แบบธรรมดาเลยเนี่ยจะเข้าไม่ได้นะครับ วิธีการทำยังไงท่านจะต้องเอามือถือเนี่ยเชื่อมต่อกับคอมหรือโน้ตบุ๊กนะนะครับ เช่นตัวเนี้ยเช่นผมจะปิดเครื่องยกตัวอย่างนะครับ ผมจะปิดเครื่อง นะ กดแช่ไม่ได้นะครับ ไม่ขึ้น มือถือ Samsung รุ่นใหม่เวลาจะปิดเครื่องต้องกดลดเสียงกับเปิดแช่พร้อมกันนะอ่าเดี๋ยวใช้สองมือหนึ่งนะครับอ่ากดแช่พร้อมกัน อ่าดูนะครับ อ่า ดับไปเลยอ่าดับก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม ปกติเนี่ยถ้าเรากดธรรมดาเนี่ยโดยไม่มีสายที่เสียบกับโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ มันจะ ดับแล้วก็เปิดขึ้นใหม่นะนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าเวลาเราทำถ้าเราเชื่อมต่อกับคอมเนี่ย มันจะดับไปเลยนะครับพอดับไปเลยปุ๊บเกิดอะไรขึ้น จะทำให้เราสามารถกดเข้าโหมด Recovery ได้ง่ายนะครับ ถ้าเราถอดสายนะครับดูนะผมจะลองถอดสายแล้วกดให้ดู อ่านะครับหลายท่านจะเจอปัญหาคือ เวลาเราจะเข้าโหมด Recovery เนี่ยเรากดเพิ่มเสียงกับเปิดใช่ไหมอ่ายกตัวอย่างนะครับเนี่ยกดพร้อมกันสองปุ่มเลย นะครับตอนนี้กดพร้อมกันแล้วนะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บปล่อยกดเพิ่มเสียงแช่ไว้ ปรากฏว่าเป็นไงดูนะมันจะเข้าได้ไหม หลายท่านจะเจอปัญหานะครับ จะเข้าโหมด Recovery ไม่ได้ นะครับตอนนี้ผมยังกดแช่อยู่ อ่า จะเห็นว่าค้างเลยเห็นไหมครับไม่ไปเลย นะครับไม่ไปเลยหรือไปก็จะบูตเข้าสู่หน้าการใช้งานปกติอ่ะเนี่ยครับเห็นไหม อ่านะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าเราจะเข้าโหมด Recovery ทำยังไง ให้ท่านเอาสายโน้ตบุ๊กนะครับเอาเออเอาสายชาร์จนะเสียบมือถือกับโน้ตบุ๊กเลยนะครับ เพื่อเราจะทำการล้างเครื่องเนี่ยนะครับ อ่าก็เสียบสายเลยเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่านะครับหลังจากเราเสียบสายเรียบร้อยนะ ทำใหม่อีกรอบนึงครับทีนี้ กดลดเสียงกับเปิดแช่จนเครื่องดับนะครับอ่ากดแช่จนเครื่องดับ โอเครอสักครู่เนี่ยครับดับเรียบร้อย ถ้าดับสังเกตได้ง่ายมันจะขึ้นชาร์จอ่าเสร็จแล้วดูนะครับตอนนี้ผมจะลองเข้าโหมด Recovery โดยเอาสายชาร์จเสียบต่อกับคอมไปด้วย ซึ่งมันจะมีไฟจากโน้ตบุ๊กเนี่ยมาเลี้ยง บางท่านถามว่าใช้ไฟจากปลั๊กได้ไหม ไฟจากปลั๊กไม่ได้นะครับ เพราะว่าการส่งสัญญาณมันจะต่างกันนะครับ คือลักษณะมันจะใช้ลักษณะการเชื่อมต่อข้อมูลด้วยพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นจะต้องเอาใช้สายเนี่ยเชื่อมต่อกับคอมหรือโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับ เพื่อให้กดเข้าสู่โหมด Recovery ได้ของมือถือ Samsung รุ่นใหม่ ดูนะ ทีนี้เราจะเข้านะครับ กดเพิ่มเสียงกับเปิดแช่นะครับเนี่ยนะ กดเพิ่มเสียงแช่ไว้ กดเปิดครับทีนี้ป้าบเข้าไป อ่ะดูนะครับทีนี้มันจะเข้าได้ไหม พอติดขึ้นมาปุ๊บให้ปล่อยปุ่มเปิดครับ กดเพิ่มเสียงแช่ไว้ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ครั้งเนี้ยเราเราเสียบสายไปด้วย เห็นไหม เนี่ยครับ ตอนนี้เข้าสู่โหมด Recovery ได้แล้ว เข้าสู่โหมด Recovery ได้แล้ว พอเข้ามาเราจะล้างเครื่องทำยังไง ให้เรากด อ่า เดี๋ยวผมขอปิดแฟลชก่อนนะครับได้ไหม โอเคได้อยู่ อ่า กด กดลดเสียงเลื่อนลงมาเลยครับ หาคำว่า Wipe Data and Factory Reset นี่ตัวนี้นะครับ ชัดไหมเอ่ย เนี่ยครับ ทีนี้ในการเข้าไปนะครับ ให้เรากดปุ่มเปิดเพื่อยืนยันนะ กดปุ่มเปิดยืนยันนะครับป้าบเข้าไป ซึ่งโหมดนี้จะเป็นโหมดสำหรับในการล้างเครื่องหรือคืนค่าโรงงานนะครับ เขาเรียกว่าโหมด Hand Reset Hand ก็คือใช้มือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูนะ ตอนนี้เครื่องรุ่นใหม่จะมีภาษาไทยบอกเลย ถ้าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าต้องการล้างข้อมูลผู้ใช้ทั้งหมดใช่หรือไม่นะการกระทำนี้นะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้นะ ถ้าคุณสั่งแล้วนะ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดในอุปกรณ์นี้จะสูญหายทั้งหมดนะครับ อ่า การ์ดของคุณ การ์ดก็คือพวก memory นะ ถ้าใส่ไว้ข้อมูลจะหายด้วยนะครับ ดังนั้นในการทำตรงนี้เราจะต้องถอด memory ออก ถ้าเราสำรองข้อมูลไว้ใน memory นะ นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการยืนยันล่ะทีนี้ เพราะว่าเราต้องการล้างรหัสใช่ไหม ให้เรากดลดเสียงเลื่อนลงมาครับ ปั๊บ จากนั้นกดปุ่มเปิดยืนยันนะครับ เนี่ย กดปุ่มเปิดยืนยันเลือกอันเนี้ย reset ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับ จากนั้นมือถือก็จะทำการ reset นะครับ reset เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะเด้งออกไปหน้าหน้าหน้าเริ่มต้นนะ ตอนนี้ผมจะไม่ไม่ reset นะครับ เพราะว่าข้อมูลผมยังมีอยู่นะ มันจะเด้งกลับมาหน้านี้ พอเด้งกลับมาหน้านี้ทำยังไงทีนี้ ให้เราเลือกอันบนสุดเลยครับ มันจะเลือก มันจะเด้งอยู่บนสุดละ ให้เราทำการเลือกบนสุดแค่นี้ จากนั้นมือถือก็จะบูตการใช้งานเริ่มต้นเหมือนกับซื้อมือถือมาใหม่เลยทีนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการตั้งค่าเครื่องใหม่ได้นะครับ แต่ว่าการตั้งค่าเครื่องใหม่เนี่ย ถ้ามือถือเราเคยใช้ มันจะถามหาเมลนะครับ มันจะถามหาเมลเดิมที่เคยใส่ ดังนั้นหลายท่านล้างรหัสแบบนี้แล้วจะไปติด gmail อ่าไปติด gmail เราก็ต้องใส่เมลเดิมที่เคยใส่นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องปลด gmail แล้วครับ ทีนี้จะยากตรงนี้ อ่ะโอเคครับ ก็มาฝากกันเนาะสำหรับวิธีการเข้าโหมด Recovery ของมือถือรุ่นใหม่นะครับ หลายท่านเจอปัญหาเข้าไม่ได้ โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ